สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ ลืมหรือยัง ครูเล็กไง เรารู้จักกันคือครูสุพัฒน์วัฒนธรรม <laughs> หน้าตาแบบนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ วิชาอะไรครับ ประวัติศาสตร์ไงไม่เรียนเรื่องอะไรทำหน้างง <laughs> อย่าเพิ่งงงสิ เราเรียนรู้มาแล้วใช่ไหมครับนักเรียนเรื่องของการสืบค้น ความเป็นมาของท้องถิ่น เรารู้แม้กระทั่งหลักฐานแล้วใช่หรือไม่ครับ หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เราก็รู้แล้ว แล้วแต่วันนี้ทำยังไง ในเมื่อเรารู้แล้วครับว่าการนำเสนอ แต่ก่อนจะไปพลาดไม่ได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกัน การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่น อยากรู้แล้วสิท่าจะตั้งคำถามเรื่องอะไรนะมาเริ่มเลยครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์ หมายถึงกระบวนการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อให้ได้ความรู้และคำตอบที่เชื่อว่าสะท้อนข้อเท็จจริง เกี่ยวกับอดีตได้ถูกต้องมากที่สุด ซึ่งไม่มีใครสามารถตอบได้ว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยมันคืออะไร ดังนั้นนะครับนักเรียนจึงต้องมีกระบวนการศึกษาและการใช้เหตุผลในการตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐาน และนำไปใช้อย่างถูกต้องทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่สะท้อนข้อเท็จจริงที่แตกต่างจากนิทาน นิยาย หรือเรื่องบอกเล่าที่เลื่อนลอย ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ มาดูครับ การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา มันสำคัญไหม <laughs> มาดูกัน การศึกษาเรื่องราวเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ย เริ่มจากความสงสัย อยากรู้ ไม่พอใจ กับคำอธิบายเรื่องราวที่มีมาแต่เดิม ดังนั้นนะคะ ผู้ศึกษา จึงเริ่มจากการ ทำไมกำหนดเรื่อง หรือประเด็นที่ต้องการศึกษาซึ่งในตอนแรกเนี่ย อาจกำหนดประเด็นที่ต้องการศึกษาไว้กว้างๆ ก่อนแล้วจึงค่อย จำกัดประเด็นให้ แคบลง เพื่อให้เกิดความชัดเจนในภายหลัง เพราะบางเรื่องนะขอบเขตของการศึกษาเนี่ยนะครับนักเรียนอาจกว้างมากทั้งเหตุการณ์บุคคล และเวลา การกำหนดหัวเรื่องเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับอะไรครับเหตุการณ์ ความเจริญ ความเสื่อมของอาณาจักร ตัวบุคคลเนี่ย ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อาจจะยาวหรืออาจจะสั้น ตามความเหมาะสม ซึ่งผู้ศึกษาเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ และยังมีหลักฐานข้อมูล ที่ผู้ต้องการศึกษาหลงเหลืออยู่ หัวข้อเรื่อง อาจ ปรับให้มีความเหมาะสม หรือเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าหากหลักฐานที่ใช้ในการศึกษา มีน้อย หรือไม่น่าเชื่อถือเลย มาดูครับ การตั้งประเด็น ปัญหาเพื่อการศึกษาค้นคว้า สิ่งสำคัญที่สุด ในการศึกษาค้นคว้า ก็คือ เลือกเรื่อง เพื่อตั้งประเด็นปัญหา เพราะ ถ้าเลือกเรื่องเนี่ยเหมาะสมเนี่ย ทำไม จะมีอุปสรรคน้อย ช่วยให้งานสำเร็จ ด้วยดี การเลือกเรื่องเนี่ย ตั้งประเด็นปัญหาเนี่ย จึงต้องทำอย่าง ละเอียด รอบคอบ โดยมีเกณฑ์การพิจารณานะครับนักเรียน การตั้งคำถาม พื้นฐานหลักก็จะมีอยู่5คำถาม คืออะไรบ้าง What โอ้โหเป็นไงชัดเจนไหมภาษาอังกฤษชัดเจนนะ What เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอดีต When อีกครั้งหนึ่งครับ When เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ Where โอ้ดูปากดูปาก Where ไม่ใช่ where where เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน Why why ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น How how เหตุการณ์นั้นมีลักษณะอย่างไร เป็นไงฮะคำถาม หลัก5คำถามนี้ <laughs> งงดิงงดิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นะครับ กำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา มาดูฮะ ตัวอย่าง จะ ตั้งคำถามอะไรทั้ง5คำถาม คิดให้ดีที่พูดไป สนใจเรื่อง แมกนาคาตา ซึ่งเข้าใจว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลก ทำให้อังกฤษ เป็นประเทศประชาธิปไตย มานานตั้งแต่ปีค.ศ. 1215 ความเข้าใจเช่นนี้ เกิดจากเอกสารฉบับนี้เป็นการแสดงออกของ ประมุขอังกฤษ ในการยอมรับสิทธิเสรีภาพของพลเมือง นักเรียนอาจตั้งหัวข้อในการศึกษาค้นคว้าว่า <laughs> จะตั้งว่าไงดี อะไรนะ <laughs> ใช่แล้วครับนักเรียน บทบาทของ แมกนาคาตา ก็ได้ แมกนากับการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็ได้ เห็นไหมเห็นไหม มาดูตัวอย่างเห็นไหมตัวอย่างการตั้งคำถาม พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ไม่ต้องไปงงฮะ <laughs> หน้าตาอาจจะไม่เหมือนแบบเรียนเราฉบับตอนนี้ก็ได้เพราะมันมีหลายสำนัก อะไรเนี่ยวัดพระศรีสรรเพชญงงสิงงสิ อย่าเพิ่งไปงงครับ เครื่องสังคโลก เห็นไหมเครื่องสังคโลก จะตั้งยังไงดี เห็นไหม เหมือนในใจไหม นักเรียนรู้จักรูปภาพเหล่านี้ได้อย่างไร หรือข้อ 2 สิ่งที่อยู่ในภาพมีความสำคัญอย่างไร โอ้เห็นไหมตะกี้2ภาพ3ภาพ ข้อที่ 3 หากนักเรียนต้องการสืบค้นความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิม นักเรียนควรทำอย่างไร เห็นไหมครับนักเรียน จากภาพหนังสือประวัติศาสตร์จากภาพ วัดพระศรีสรรเพชญ จากภาพเครื่องสังคโลก มาดูตัวอย่างต่อไป เห็นอะไรเห็นอะไร เห็นอะไรครับ จะตั้งยังไงอะ ท้องถิ่นของเรา มีเรื่องราวที่สำคัญใดบ้างเห็นไหม ที่มีผลต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนมีสถานที่ใดบ้างนั่น แค่นี้ตั้งได้แล้วเห็นไหม นี่ ชื่อของสถานที่สำคัญในท้องถิ่นที่มีมาอย่างไร ชื่อของสถานที่สำคัญเห็นไหม บุคคลสำคัญในท้องถิ่นเป็นใคร มีผลงานสำคัญอะไร เห็นไหมภาพในท้องถิ่นเอามาตั้งได้เห็นไหมครับ ยังไม่หมด อย่าเอามาเล่นได้อีก ท้องถิ่นของเราเนี่ย มีผู้คน ตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่เมื่อใด ยังได้อีกเหรอยังครับยังมีอีกลักษณะวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่นมีลักษณะอย่างไร เห็นหรือยัง ดูอาจจะภาพอื่นก็ได้ที่นักเรียนสนใจในท้องถิ่นเห็นไหม อะไรอ่ะ อะไรก็ได้เห็นไหม วัฒนธรรมประเพณี และสถานที่สำคัญในท้องถิ่นมีอะไรบ้างเห็นไหม นี่แค่ตัวอย่างนะครับนักเรียนคุณจะเอาภาพไหนมาก็ได้ เล้าใจเล้าใจ อะไร จะตั้งไง เหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อวิถีชีวิต ของคนในท้องถิ่นมีอะไรบ้าง เห็นไหม เอาไปตั้งได้เห็นหรือยัง ได้หลายเยอะได้เยอะเอ้าอะไรอีกล่ะเนี่ย เห็นไหม ประวัติความเป็นมาของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยปัจจุบัน เห็นไหมเห็นไหม ตั้งประเด็น คำถามเห็นไหมครับ ประวัติความเป็นมาของภาคใต้ ตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบัน ก็เร้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับนักเรียน เป็นไง จากที่ได้ดูไปฮะตัวอย่าง รู้สึกยังไง ไม่ได้ยาก อยู่ที่เราครับ นะการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ คราวนี้มาดูครับประโยชน์ของการกำหนดหัวข้อศึกษาประวัติศาสตร์ ประโยชน์ทำไมครับนักเรียนก็ช่วยให้ ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย มีขอบเขตในการศึกษาโดยยึดหัวข้อเป็นหลัก ช่วยให้ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์มีแนวทางในการหาหลักฐาน และ ข้อมูลหัวข้อศึกษาประวัติศาสตร์ ทำให้บุคคลทั่วไป เข้าถึงงานด้านประวัติศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น นะครับนักเรียน เป็นไงครับ รู้สึกยังไง การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ ความเป็นมาของท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยอย่าลืมฮะนักเรียนกี่ขั้นตอนนะ เท่าไหร่นะ5เหรอ <laughs> ถูกต้องครับ เอาไปใช้ นะ มันไม่ได้ยาก มันอยู่ที่ตัวเราครับนักเรียนนะในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า จะนำเสนอข้อมูลเราจะไปสืบค้นข้อมูล นะครับเราจะหาหลักฐาน แต่คราวนี้มันอยู่ที่การเร้าใจ ทำให้คนได้อยากจะติดตามงานของเรา มันอยู่ที่การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นของเรา ทุกท้องถิ่นของเรานะครับนักเรียนมันมีเห็นไหมฮะตัวอย่างหัวข้อที่คุณครูให้ได้สืบได้ค้นได้หาเป็นตัวอย่าง ไม่ได้มากก็ได้น้อยเห็นหรือไม่ อยู่ที่ตัวนักเรียนเอง จะเร้าใจแค่ไหน ไม่ได้อยู่ที่คุณครูมันอยู่ที่ตัวพวกคุณ อยู่ที่นักเรียน อยากจะค้นคว้าอยากจะรู้อะไร ลองตั้งไปครับ ตั้งคำถาม <laughs> สนุกมากครับเห็นไหม มันสำคัญตรงเนี้ยการตั้งคำถามนะครับนักเรียน คุณครูก็จุดประกายให้นักเรียนได้ นิดนึงหรืออาจจะมากเป็นแนวทางในการที่จะออกไปตั้งคำถาม ทางประวัติศาสตร์ เราจะบอกครับว่านักเรียนว่าในท้องถิ่นของเราไม่มี มีหมดฮะ ในเขตในอำเภอท้องถิ่นของเราก็มี ผู้รู้คนเฒ่าคนแก่ก็มีลองไป แล้วไปตั้งคำถามดูครับ นิดหนึ่ง ถ้านักเรียน ยังมีข้อสงสัย หรือติดขัด หรือ แนวทางการตั้งคำถามอย่างไร ที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ลองกลับไปเปิดดูที่ไหน <laughs> มันก็ไม่พ้นที่ไหนครับใบความรู้เหล่านี้เองถูกต้องไหมนักเรียน นะครับ ในเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมทำอะไรครับนักเรียนทำอะไร ใบ กิจกรรม และก็อย่าลืม ส่งมาตามวันเวลาที่กำหนด ชัดเจนไหม ส่งมาตามวันเวลาที่กำหนด มันไม่ได้ยากครับนักเรียน ลองตั้งดู ไม่มีอะไร ที่ นักเรียนระดับชั้นป .5 ของเราทำไม่ได้ แต่ ฝาก อย่าเพิ่งออกไปค้นคว้าหาข้อมูลนอกสถานที่เลยนะ เอาไว้ให้มันหมด เอาไว้ให้เราได้ มียาหรือฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดก่อนนะนักเรียนตอนนี้เราไปท่องเที่ยวหาข้อมูลกันทางไหนดีอินเทอร์เน็ต ถามผู้รู้ในบ้านเราก็ได้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเราก็มี นะครับฝากไว้ใจเย็นๆครับเราก็จะได้มาพบมาเรียนมาเจอเรียนรู้ด้วยกันในกลุ่มเดียวกันถกเถียงปัญหาแสดงความคิดเห็นกัน ชั่วโมงหน้าชั่วโมงต่อไป จะเป็นเรื่องอะไร ต้องติดตามชมนะครับเด็กๆวันนี้ สวัสดีครับ